สวัสดีครับ ผมเจนบ่าวสกลคนสว่างครับผม อ่า วันนี้วันเสาร์ครับผม แต่ว่าเป็นวันเสาร์ที่บ่ได้หยุดงานครับผมเนาะบ่ได้หยุดงาน กะ มื้อนี้บ่าวสกลมีเรื่องมา อ่า คุยกับพี่น้องเนาะครับผมโซเล่กัน กะ มื้อนี้สิเว้าเรื่อง แคมป์เก่านะครับผมแคมป์แคมป์แคมป์เก่าแคมป์วัดป่าครับผมเนาะ แต่ก่อนอื่นก็ อ่า ไปตัดผมมาครับวันนี้เนาะตัดผมมา <laughs> เดี๋ยวจังไดก็ เดินไปน้ำคุยกันไปน้ำแล้วกันเนาะ ครับ กะ ตอนนี้เดี๋ยวจะเดินไปอีก อ่าที่หนึ่งไป ที่พักของแรงงานไทยนี่แหละอยู่ อยู่อีกที่หนึ่งเนาะบ่แม่นว่าอยู่บ่แม่นอยู่วังนี้ มันจะมีที่ที่พักแรงงานไทยที่มีสองที่ครับ อยู่ใน ฟาร์มไก่สิมีอยู่ตรงนี้ ตอนนี้อยู่ตรงนี้เหลืออยู่ห้าคนเนาะครับผมพักกันเหลืออยู่ห้าคนเพราะว่า ตอนนี้บ่าวโซนก็ได้ย้ายห้องมา นอนคนเดียวครับ ตอนนี้ย้ายมานอนคนเดียวเพราะว่า มีแรงงานไทยเพิ่นได้ อ่าย้ายออกจาก ฟาร์มไก่ไปเนาะสองสองท่านเนาะครับผมสองคนก็เลยอีกผู้หนึงก็เลยย้ายไปอยู่ว่างที่ผมกำลังจะพาไปนะครับสรุปแล้วจาก เก้าคนเนาะแรงงานไทยอยู่นี่ตอนนี้เหลือเจ็ดคนครับผมวันเสาร์ก็เลยได้ทำงาน ครับวันเสาร์ก็เลยทำงาน ก็ เดี๋ยวในบ้านทุกคนที่พาย่าง ไปแล้วก็จะคุยเรื่อง แคมป์ แคมป์วัดป่าครับวันนี้ เห็นน้อง เพิ่นโทรมาบอกครับว่า <laughs> ไอเกี่ยวกับเรื่อง ใบสลงสลิปอ่าเงินนงเงินเดือนเนาะครับผมกะ จังได อ่ะจังจังไดเดี๋ยวว่าคุณเดี๋ยวเราลองโทรหาก่อน ก็คือเกิ้นก็คือว่าได้ยินน้องลีโอโทรมาบอกว่าไอ้ ใบ นายจ้างเอาใบสลิปให้ครับผมใบสลิปเงินเดือนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสกลโทรกัน แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับผม เดี๋ยวก็เดินไปนำคุยไปนำ ครับผม ว่าได้ ฮัลโหลทำอะไรอยู่
โอ้กำลังทำข้าวอยู่ครับ
ครับนี่พี่น้องครับ ลีโอครับ ครับอ้าวว้าวโจ้ครับ ครับผมตอนนี้
ใหม่เหมือนกำนันเลยเลย ทำไม
ผมผมโทรหาผมโทรหาแบบสดๆเลยพี่น้อง ว้ายคือตัดผมพร้อมกันเถอะไอ้ว่าวโจ้สีบุญเรื่อง ครับอืม
พร้อมกันแท้
แม่นบ่โอเคครับอ่าตอนนี้กำลัง ถ่ายคลิปเด้อถ่ายคลิปอยู่
ครับ
พอดีไอ้กำลังเว้าไอ้กำลังเว้าเรื่องไอ้ เว้าเรื่องที่ว่าไอ้น้องลีโอโทรมาบอกว่า นายจ้างอยู่หุ้นเพิ่นเพิ่นเอาใบสลิปเงินเดือนให้บอกตอนนี้
ครับผม ใบสลิปเงินเดือนให้ครับ
อ๋อ นี่ครับอืม ครับกะตอนนี้ นี่ครับน้องลีโอ ว่า นายจ้าง เพื่อนได้เอาใบสลิปเงินเดือนให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ บ่าวสกลอาจจะมี ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ที่ ที่ เฮ็ดให้ได้ใบสลิปเนาะเพราะว่า ก่อนถ้าไผได้เบิ่งคลิปบ่าวสกลเนาะก็ ประมาณว่า บ่าวสกลก็เว้าเรื่อง ขอใบสลิปเงินเดือนที่พักที่รับที่นอนเนาะ ตอนนี้ตอนนี้นายจ้างเอาให้เลยใช่ไหมเอาให้คนละใบเลยใช่ไหม
ครับผมตอนนี้ให้คนละใบครับ
อ๋อตอนนี้น้องดิโอว่าเอาให้เขาไว้เลยเห็นบ่ คือว่าเขาเซ็นละให้
แม่นแม่นครับ เมื่อบอกแล้วให้คนละใบไว้เลยครับ
อ๋อ อ๋อครับ กาบ่าวสกลอยู่มาสามปีพี่น้อง บ่เคยได้ใบสลิปเงินเดือน แล้ว
ก็ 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 ก็จังใดก็ขอขอบคุณนี่แหละครับ
เป็นไง
หมอสกลกับต้นนันพี่โลกเนาะ
มันกะบ่
ได้เว่าได้หนังไว้ครับ
แม่นกะถามว่าได้เว้าได้เว้าไว้อยู่แต่ว่ากะ กะบ่แม่น อ่าแบบว่าบ่แม่นว่าเป็นเหตุผลที่ต้องได้ได้เลยเพราะว่าอาจจะเป็นกับล่ามนำอีกอย่างหนึงก็เป็นล่าม ล่ามล่าม
อ๋อ
อีกอย่างหนึงก็อาจจะเป็นล่ามพี่น้องล่ามเพิ่นก็ได้ผมก็ได้บอกล่ามว่าอยากขอใบสลิปเงินเดือนเนาะนี่ครับตอนนี้คุยกับน้องดีโอ อยู่สดๆเลยครับโทรหา กะ กะดีแล้วดีโอไอ้ก็ว่าดีที่ได้เพราะว่าเฮาสิได้ฮู้ว่าเฮาได้เงินจักบาทจักสตางค์
แม่นแม่นครับ
สิ่ง สิ่งที่อ้ายเฮ็ดมาอ้ายก็ต้องการอยากเห็นนี่ล่ะเพราะว่าพี่น้องก็คือว่า เฮาอยากเห็นว่าเฮาได้เงินจักเชคเกลอยู่ประเทศนี้นะครับแล้วก็ส่งไปไทยได้เท่าใดเนาะ ถ้าใครติดตามคลิปบ่าวสกลมาตั้งแต่เนิ่นๆจะรู้เนาะครับว่า เหตุการณ์ที่เนี่ยที่เว้ามาอยู่นี่คือเกี่ยวกับหยังเนาะครับผมเนาะ แกตอนนี้ แกเอาให้แล้วเนาะเดือนนี้เนาะเดือนกุมภา
ครับผมครับครับแกแกให้แล้วครับแกก็เริ่มปรับตัวขึ้นหลายแล้วครับตอนนี้
อืม ใช่ไหม
แกก็เริ่ม แม่นแม่นครับแกก็เริ่มสิปรับตัวเจ้าของหลายแล้วครับเพราะว่าก็เป็นคือเก่าโดยผู้ใดอยู่ได้แล้วครับ
อืม
แต่เราอะปรับตัวเข้าหาลูกน้องแล้วครับตอนนี้
ครับนี่ครับน้องอยู่เว้าให้ฟัง กะ ถือว่าได้ใบสลิปนี่ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเขาจะได้รู้เนาะพี่น้องว่าเหตุงานได้เงินจากบาทเนาะครับผมก่อนหน้านี้เนาะที่ผมอยู่มาสามปี อยู่มาสามปีคือว่าได้ได้เงินเบิกวันที่หนึ่งแล้วก็นอกนั้นเพิ่นสิส่งบ้านให้เป็นเงินไทยได้เท่าใดกะเป็นเงินไทยก็บ่มีไผไปโต้แย้งครับผมก็คือเพิ่นโอนให้แล้วก็แล้วว่าได้เท่าใดเนาะครับผมเนาะครับแต่คือเฮาก็อยากได้ใบสลิปเนาะพี่น้องเนาะอยากได้อยากได้ใบสลิปอยากรู้ว่าเฮาได้เท่าไหร่เนาะโอ้
ครับครับแม่นแม่นแม่นอยากรู้คือกันล่ะครับว่าหักเงินไหนนายจ้างหักตัวใดตัวใดก็อยากรู้คือกันล่ะครับ
กะ แม่น
ทั้งเทื่อก็บ่เห็นก็มันก็ว่าเขาบ่โกงเขาก็บ่สบายใจเนาะ
แม่นเพราะว่า
แม่นครับ
สิ่งที่พี่ถามพี่นะมากอะนี่แหละอยากอยากได้ใบสลิปอยากรู้เป็นหยังกระถามในคลิปบ่าวสกลที่เว้าประมาณว่าคือบอกให้ใบสลิปคนไทยไว้เนาะประมาณนี้ครับผมเพิ่นสิให้เซ็นล่ะเพิ่นก็จะเอาคืนมื้อนึง
แม่นแม่น
ก่อนเงินเดือนสิออกน้องลีโอโทรมาว่าอันอันพี่ไอ้นายจ้างเอาใบสลิปให้ว่าซั่นผมก็เอ้าอ๋อดีดีแล้วดีแล้วเพราะว่าก็ถือว่าผมมีส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้
แม่น
นี่ก็เรือเรือที่พักเนาะที่พักที่รับที่นอน
คันเฮา อ่าคันคันว่าเฮาอ่อนเพิ่นหลายก็มันก็บ่ดีนะครับเฮาก็เฮ็ดงานหาเงินเนาะครับ
แมนแมน
เอาเปรียบหลายครับเฮาบ่เอาเปรียบเอาเปรียบบ่เอาเปรียบเฮาก็อยากรู้ว่าเฮาได้เท่าใดต่อเดือนต่อเดือนเนาะ
แมนถูกต้องแล้วน้อง
เฮาสิได้แม่นเฮาสิได้คำนวณเงินถูกเฮาสิได้หยังหลายอย่างพร้อมแล้วครับ
ครับครับผม
เฮามานี่ก็จากบ้านจากเมืองมาก็มันมาแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่หาเงินส่งครอบครัวให้สุขสบายเนาะครับ
แมนแมน
เฮาก็อยากรู้อิหยังแหน่หลายอย่างแหละครับ
แมนแมนเอาจังใดก็สู้ๆน้องถ้าจังใดอยู่ตรงนี้มันอันนั้นก็จังว่ากันเนาะครับ
ครับผม
โอเคเอาจังใดไอ้โทรหาไหมขอบคุณหลายๆที่ให้ข้อมูลมื้อนี้ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคุณน้ำโอเคครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
ขอบคุณครับผม
ับพี่น้องทุกคนนะครับ
ครับโอเคเดี๋ยวไอ้โทรหาไหมแล้วกัน
ครับผม
ครับสวัสดีครับครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมกะบ่าวสกลมาเว้ากับบ่ได้ที่สิอันนี้ก็เป็นเป็นประสบการณ์บ่าวสกลโดยตรงนะครับผมถ้าใครที่อยู่ประเทศอิสราเอลแล้วมีความคิดเห็นต่างกะสามารถสามารถมาพูดคุยกันได้เนาะครับผมแต่ทุกคนนี่ก็สิมีปัญหาแน่บ่มีแน่เนาะครับผมเนาะปัญหาเกี่ยวกับไอ้ เกี่ยวกับ อยู่ไอ้ ประเทศอิสราเอลเฮาเนาะครับผม กะ ผมก็บ่ได้ว่าผมนี่เป็นส่วนหนึ่ง ผมคือว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่ เฮ็ดให้ได้เพราะผมก็อยาก ถามมาโดนแล้วว่าอยากได้ใบสลิปบ่ให้เบิ่งจักเทื่อนะครับผมเนาะ กะ ถือว่าเฮากะ มา สู้
ซุปเปอร์
ในจุดจุดนี้เนาะครับผมเนาะ
ซุปเปอร์เก๋งก็มา
ครับผม ก็คือว่า ไอเดี๋ยว เตรียมไว้ก่อน สต็อปเพลงให้นิดนึงเดี๋ยวผมจะย่างไปถ่ายคลิปตั้งนึงหน่อยพี่ เพลงเสียงเพลงนะ ครับผม <laughs> พอดีไอ้มันเปิดเพลงว่าสิย่างไปเนาะเดี๋ยวเสียงเพลงสิเข้าใน <laughs> ในคลิป <laughs> มันอัน ติดลิขสิทธิ์เนาะครับผม กำลัง ย่างเนื้อย่างอย่างกัน ครับ กะสรุปแล้วคลิปนี้ ที่ถ่ายให้เบิ่งก็เพราะว่า สิ่งที่ผม ถามนายจ้างมาสิ่งที่นั่นมา กะถือว่าประสบผลสำเร็จไป ทีละขั้นเนาะครับผม เรือที่พักที่รับที่นอนสิเป็นจั่งใดก็รอติดตามเนาะครับผม เพราะว่า ล่าสุดที่ไป ที่ไปไอ พาต้นไปเอาเงินเพิ่นก็ถามว่า ได้เงินได้หยังอยู่นี่เท่าไหร่เนาะครับผม ก็ได้บอกครับผมอ่ะโอเคสำหรับ เรื่องนี้จบไปแล้ววันนี้สิพามา พามาเบิ่งไอ้ เพิ่นย่าง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันแลง ครับมื้อนี้ก็ ตัดผมเนาะไอ้เพิ่นตัดผมให้ค่าตัดผมยี่สเหลียวอยากจะแพงแน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กะ มันแพงบ่แพงบ่บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเพราะว่าโอ้เพิ่นตัดให้รอบนี้เนาะไผสิบ่ ยอมเสียเนาะ
เบิ่งได้ไหม
<laughs> แม่นบ่ ครับ อันนี้ พี่เก๋ง ของโลกของหวานว่างไหนสิได้มีคลิปมีคลิปนำเพิ่นอยู่ของหวาน
มือเดี๋ยวมือเดี๋ยวว่างก่อน
โอ้บ่แม่นมื้อนี้เนาะ
มือมือนี่มือนี่
โอเคโอเค
มือนี่เมื่อยแห้งเฮ็ดเวียก
โอเคอ่ะพี่น้องมาเบิ่งตอนนี้กำลัง กำลังย่างเนื้อพี่น้อง มากินข้าววันนี้กินข้าวแรงกันจักหน่อย นี่แหละครับผมพี่สงเพิ่นเป็นคนตัดผมให้เนาะพี่สงตอนตัดเพิ่นว่าผมยิ้มตอนนี้ยิ้มเลยว่าไอ้ <laughs> หัวครับผมโอเคอ่ะจังไรเดี๋ยวมากินข้าวแรงกันพี่น้องนี่ครับ ปิ้งเนื้อครับผม ชิ้นแห้งว่าวสกุลตากแดดไว้นี่ครับพี่น้อง เบิ่งจังน้อยพี่น้อง
โอ้แม่นใหญ่ย่างบ่
<laughs> เนื้อเนื้อแดดเดียวใช่ แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้กำลังปิ้งอยู่เนาะ พี่น้องจังไรก็มากินข้าวกินน้ำน้องกันครับ อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะอ่าถ้าคำว่าคำจาผมผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ไว้เนาะ สำหรับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยว
บอกว่าสิต้มข้าวเปียกบ่ได้เราซื้อซื้อสิซื้อ
ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ
สิต้มกันข้าวเปียกย้อนเขากินไอ้เบิ่งวิธีตั้งการขั้นการหยังพุ่นละ
อ๋อ อ๋อ
บอกลงไปสิลงคลิปสิปั้นขั้นข้าวเปียกย้วนน่ะ
พี่น้อง
ขั้นเอา
ถ้าเราบอกคัน เราซื้อไอ้เก่งเด้ออยู่อุดรให้เราเลยเราว่าเราจะเห็นข้าวเปียกย้วนในกินจัดไปครับเอา
เฮ็ดงวดนั้นบ่ได้อันนั่นเลยบ่ได้มื้อนั้นเฮ็ดบ่ได้ลงบ่ได้หยัง
เห็นปะ อืม
อืมคำ
ครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนเดี๋ยวเอาไว้ ติดตามกันคลิปหน้า ครับผมบ่าวสกลคนสว่างกสิพยายามไทยวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า การเป็นอยู่การกิน
ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
<laughs> แม่นครับก็เป็นที่ละอายเห็นว่า ครับผมเอ้าบอลายใหญ่ห้างขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงโชคดีเนาะครับโอเคครับสวัสดีครับผม
อย่าเว้าหลายใหญ่ห่า